สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ ท่านสามารถมากดติดตามราคา มาอัปเดตราคาได้เลยนะครับที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรา รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone หลายรุ่นนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันวิธีการสั่งซื้อนะครับก็กดที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง เมื่อกดแล้วนะครับก็จะเด้งมาเจอหน้าตาแบบนี้ ซึ่งท่านสามารถเพิ่มเราไว้เป็นเพื่อนในไลน์ของท่านได้เลยนะครับเมื่อไหร่ที่ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน หรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักมาสอบถามกับทางแอดมินเราได้ iPhone ของเราทุกเครื่องนะครับมีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม วิธีการจ่ายเงินก็เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับท่านอยากจะซื้อแบบไหน มีงบเท่าไหร่ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone XR นะครับเป็นราคาล่าสุดในต้นเดือนพฤษภาคมนะครับวันนี้มาดูโปรโมชั่นล่าสุดนะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อ iPhone XR นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ เครื่องนี้เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับที่ร้านของเราก็ขายราคาพิเศษ ถ้าท่านจะสั่งซื้อผ่านเรานะครับเราก็มีมาจัดจำหน่ายให้ในราคาพิเศษ ยังไงท่านกดที่ลิงก์แล้วเข้ามาดูกันได้นะครับซึ่ง iPhone XR นะครับปัจจุบันในต้นเดือนพฤษภาคมราคาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับซึ่งเขาจะมีการปรับลดราคาในส่วนของการซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับที่สำคัญตอนนี้ Lazada เขามีการจัดโปร ห้าห้า ลดราคาวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับ iPhone ทุกรุ่นจะมีการลดราคานะครับยังไงแล้วท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับสามารถไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็ทำการสั่งซื้อได้ หรือว่าเข้าไปดูราคาก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคาสำหรับ iPhone XR กันเลยอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน ซึ่งทุกร้านผมจะเลือกเอาร้านที่มีโปรลดราคาน่าสนใจที่สุดนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันท่านดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วชอบร้านไหนก็นำราคามาเปรียบเทียบกัน สมมุติว่าถ้าท่านชอบของ Lazada ก็กดที่ลิงก์ของ Lazada นะครับแล้วก็ทำการสั่งซื้อได้เลย ไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับ Lazada iPhone XR เป็น New Box นะครับก็คือเป็นล็อตผลิตใหม่ มีเฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จมาให้เท่านั้นนะครับสำหรับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นี่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ เขาจะมีการลดราคานะครับราคาก็อาจจะถูกลงไป น่าจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายๆนะครับยังไงท่านติดตามไว้ได้เลย วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อจาก Lazada เราสามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้นะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้นะครับผ่อนสูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ หนึ่ง พันหกร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือน ซึ่งการผ่อนก็จะเป็นการผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับสำหรับสีมีให้เลือกประมาณ หก สีนะครับความจุมีให้เลือกครบทั้ง สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone XR นะครับจาก Lazada หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดสนใจก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone XR ความจุ หกสิบสี่ กิก จัดจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio นะครับสำหรับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แล้ววันที่ ห้า เดือน ห้า นี้ เวลาเที่ยงตรงนะครับเขาจะลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะสั่งซื้อนะครับ iPhone XR จาก Shopee ท่านก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าไปสั่งซื้อกันได้นะครับในวันที่ ห้า เดือน ห้า จากราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับย้ำว่าในเวลาเที่ยงตรงนะครับของวันที่ ห้า พฤษภาคม สินค้าก็อาจจะมีจำนวนจำกัด ถ้าท่านดูคลิปวันนี้นะครับก็คือวันที่ สี่ พฤษภาคม แล้วสนใจอยากจะซื้อจริงๆ พรุ่งนี้นะครับวันที่ ห้า รอสั่งซื้อกันได้เลยในเวลาเที่ยงตรงนะครับถ้าท่านสั่งซื้อร้านนี้นะครับก็จะมี Shopee Coin ให้ สี่สิบ Coin นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีเหลือให้เลือกประมาณ สาม สีนะครับสีดำสีขาวแล้วก็สีแดง ความจุมี หกสิบสี่ กิกเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ เจ ดี Central นะครับ iPhone XR ความจุ หกสิบสี่ กิกไม่มีอะแดปเตอร์แล้วก็ไม่มีหูฟังนะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ เจ ดี Central ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ราคาน่าสนใจนะครับถ้าเทียบจากตรงนี้ เจ ดี Central น่าจะมีราคาที่ถูกที่สุด เดี๋ยวเรารอดูวันที่ ห้า เดือน ห้า ด้วยนะครับว่าเขาจะมีการลดราคาลงไปอีกไหม วิธีการจ่ายเงินนะครับเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกับทาง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับหรือว่าท่านอยากจะผ่อนชำระก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หก เดือนนะครับจ่ายเดือนละประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับแล้วก็เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันนะครับซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ iPhone XR จาก เจ ดี Central หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปวิธีการสั่งซื้อท่านไปโหลดแอปมานะครับไม่ว่าจะเป็นแอปของ Lazada Shopee หรือว่า เจ ดี Central นะครับท่านกดที่ลิงก์ร้านที่ท่านสนใจก็จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมาแล้วท่านก็ใส่ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะครับแล้วเลือกวิธีการจ่ายเงินเป็นเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับนี่เป็นวิธีการสั่งซื้อที่ต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับเราก็มี iPhone หลายรุ่นไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันมีทั้งเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ iPhone สิบสอง มีจัดจำหน่ายทุกรุ่นราคาก็จะเป็นตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับอย่างเช่น iPhone สิบสอง Pro ก็ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ iPhone เอ็กซ์ เอส Max หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แต่ว่าจะเป็นเครื่องไทยนะครับสำหรับ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ส่วนด้านล่างก็จะเป็น iPhone สิบสอง mini นะครับ สองหมื่น มื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วน iPhone XR จากเรานะครับอยากจะสั่งซื้อผ่านเราก็ได้ เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบเอ็ด สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับมีสายชาร์จแล้วก็มีหูฟังไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันด้วย ส่วนคนที่มีงบน้อยนะครับประมาณหมื่นต้นๆ สามารถเลือกเป็น iPhone สิบ ได้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท iPhone แปด Plus หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย iPhone แปด เก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งทุกเครื่องจะเป็นเครื่องไทยประกันร้านนะครับ ท่านอยากจะซื้อแบบไหนเข้ามาดูรายละเอียดกันก่อน ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับของ iPhone XR จากทั้ง Lazada Shopee เจ ดี Central แล้วก็จากร้านของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย AIS สำหรับ iPhone XR มีขายครบทุกความจุนะครับ หกสิบสี่ กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวเรามาดูโปรอินเทอร์เน็ตรายเดือนของความจุ หกสิบสี่ กิกกันนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม โปร ด้านบนสุดเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันก็คือ สองพัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย ถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถย้ายค่ายมาใช้ AIS ได้ มีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือนของความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็มี สาม โปรเหมือนกันนะครับ โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ค่าบริการล่วงหน้าก็จะเป็นตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ ส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็มี สอง โปรให้เลือกก็คือโปร หกเก้าเก้า แล้วก็โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ถูกที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ iPhone XR ทุกความจุจากทางด้านค่าย AIS ท่านสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone XR ความจุ หกสิบสี่ กิก ตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้นนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร สามารถซื้อได้ในราคา เจ็ดพัน บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกันประมาณ สาม โปรนะครับ เริ่มต้นดูกันที่โปรแรกก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพัน บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพัน บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โปรนี้ก็จะยังเป็นโปรเดิมอยู่นะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone XR ความจุ หกสิบสี่ กิก มีให้เลือก สอง สีนะครับ สีดำแล้วก็สีขาว ราคาเครื่องเปล่า ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตก็จะมี สาม โปรให้เลือกนะครับ แบบแรกจะเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกโปรไหน ส่วนคนที่ไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคา แปดพันสี่ร้อย ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็คนที่ใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนอยู่แล้ว สามารถซื้อ iPhone XR ได้ในราคา แปดพันสี่ร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone XR นะครับ เป็นราคาในต้นเดือนพฤษภาคม มีการลดราคาให้สำหรับการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้น ราคาก็อาจจะยังเป็นราคาเดิมนะครับ ก็คือเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท ซึ่งถ้าท่านชอบของค่ายไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามค่ายมือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ